อ้าวนะครับทุกท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับอธิษฐานจิตนะครับ
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับสื่อมาที่มือผมนะ
ส่งกระแสจิตถึง Dr. เทม นะครับ
สำหรับชาววันจันทร์นะครับตั้งจิตไปพร้อมกันครับ
คุณสัญชัยด้วยนะวันจันทร์ นะอยากทราบเรื่องเปลี่ยนงานนะฮะ อ๋อคุณมานพที่เกิดวันที่9เดือน9เหมือนกันนะฮะอ๋อ
โอ้ ดีครับ
ดีเลยงั้นติดต่อมาดูดวงเลยครับลดพิเศษอีกฮะ
<laughs>
คุณวันจันทร์ก็เรื่องการงานโยกย้ายไหมนะครับคุณวัด นะครับในช่วงนี้นะฮะ อ้าวคุณพรทิพย์นะคุณพรทิพย์บอกอาจารย์หล่อจังนี่เห็นไหม
อาจารย์บอยใช่ไหมครับ
เขาบอกเปลี่ยนทรงผมใหม่แปลว่านี่คงดูรายการอื่นด้วยนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้เราได้ไพ่พื้นดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ประจำลัคนาประจำเดือนกันยายน 2564 แล้วนะครับ
โอเค
นะคุณกรกนกด้วยนะครับวันจันทร์นะครับ
มา โอเค
วันจันทร์จะเป็นยังไง
ชาววันจันทร์นะครับช่วงเนี้ย ชาววันจันทร์โดยตามไพ่นะครับเจ้าดวงชะตาช่วงเดือนกันยาเนี่ย
ตามไพ่เลยอย่างเดียวครับ ครับ
จะเป็นคนที่ทำงานอะไรทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับ ว่าคุณจะจับโปรเจกต์ไหนหรืองานไหนก็ตามคุณจะทำออกมาแล้วโอเคเจ้านายชม
โอ้ครับ
หรือว่าคุณทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้คุณอาจจะดีขึ้น
อ๋อ
ใช้คำนี้เหมือนกับว่าตอบโจทย์สามารถที่มันเริ่มฟื้นตัว
เริ่มฟื้นตัวนะคนก็ให้ความยอมรับด้วยนะครับ
ใช้คำนี้ ครับผม อ่ะ นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ไพ่ใบนี้ ใครได้ไพ่ใบนี้ความหมายคือทำงานอะไรออกมาทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับ
ทำอะไรก็ปังอะฮะทำอะไรก็ปังนะฮะ
ถูกต้อง นะครับ
ครับ
และที่นี้นะครับคือ ไพ่ใบนี้มี2ความหมาย Nine of Cups นะครับ เจ้าดวงชะตาเนี่ยชาววันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นคนบางคนนะครับเป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม
ครับ อ๋อคนวันจันทร์เป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มนะฮะ
เป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม ชาววันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์
ค่ะ
เป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มบ้างแต่ไพ่ใบนี้นี่อีกความหมายหนึ่ง บางเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจอคุณมีความรู้สึกว่าทุกอย่างทำไมมันช้าจัง
อ๋อใจร้อนด้วย
รู้สึกว่ามันเนิบจังเลยช่วงนี้เหมือนเรากำลังรออะไรบางอย่างอาจจะรอสินค้าจากต่างประเทศที่เราต้องขายหรือว่าเรารอเงินจะเข้าช่วงนี้ทำไมมันดูช้ามันดูเนิบ
ครับ ไอ้นู่นก็ไม่ถึงไอ้นี่ก็ไม่ได้อย่างนี้นะครับ
ถูกต้อง มันก็เลยรู้สึกช้าแต่ทีนี้นะครับคือไพ่
ครับ
The Nine of Swords
โอ้โห
ความหมายคือวันจันทร์นะสไตล์ตำรวจทหาร
ฮะ
พร้อมลุยพร้อมปะทะมาก
ก็ทั้งบู๊ขนาดนี้มันจะใจเย็นได้ยังไงเนาะ
พร้อมลุยพร้อมปะทะอย่างมาก
<laughs>
พร้อมลุยพร้อมจะทำทุกอย่างเลยตอนนี้นะครับ
ครับ
และตำแหน่งคนรักนะเป็นไพ่
ครับ
The Emperor
โอ
นะครับ
้
ตำแหน่งคนรักเนี่ยคือถ้าคนรักก็คือหมายถึงว่าเป็นตำแหน่งคล้ายๆว่าเหมือน
คุณยอมก็เหอะคุณยอม
เป็นจักรพรรดิอ่ะเขามีอำนาจอ่ะ
คุณยอมคุณยอมก็เหอะ
มีอำนาจเหนือกว่าบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า ฮะ
ไพ่ใบนี้นะความหมายคือเป็นผู้ชายที่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือหมายถึงเป็นผู้ชายที่เป็นเจ้าของกิจการหมายถึงความเป็นพ่อเป็นสามีเป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างหรือความรักเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
รักคนที่สูงอายุกว่าเหมือนความรักของคุณจะแบบว่าไม่ค่อยแบบ
อืม
โรแมนติกอะครับอาจารย์
ไม่โรดผลจนทะยาน
คือประมาณแบบว่าอะเราให้เงินดีกว่า
รักมั่นคง
คือแบบว่า รักนะแต่ให้เงินไปอะคุณจัดการเอง
ไม่แสดงออกทางอารมณ์นะครับแสดงออก
ไม่มาเซอร์ไพรส์ไม่อะไรทั้งสิ้นคือให้ก็คือให้เลย
ไม่แสดงออกทางอารมณ์ฮะสายเปย์
เป็นสายเปย์คือให้เพราะว่าอะไรเขาจะคิดเรื่องการงานเหมือนเขาโตแล้ว
อ่า ครับ ครับ
เหมือนเขาบอกว่าเออคุณไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ละเดี๋ยวดูแลเองเราให้เงินไป
<laughs> สายเปย์สายเปย์
สายเปย์ไป
สายเปย์
ให้ระวังนะครับช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจอึดอัดใจหรือการโดนแทงข้างหลัง
<laughs> โอ้
เนี่ย
อืม
ไพ่ใบนี้มันขึ้นนะสำหรับชาววันจันทร์ ให้คิดดีๆนะเรื่องการงานการเงินเอกสาร
ครับ
สัญญาหรืออะไรแล้วก็ตามคิดละเอียดรอบคอบ
อ่ามีโอกาสผิดพลาดไหม
ถ้ามีคุยเรื่องบัญชีกันก็ต้องเช็คดีๆมีครับ
มันมีโอกาสผิดพลาดใช่ไหม ครับ
นะต้องเช็คดีๆว่ายังไงบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ ชาววันจันทร์เหมือนต้องแข่งขันต้องฟาดฟันอะไรบางอย่างเนี่ยการแข่งขันการฟาดฟันอะไรบางอย่างเยอะมากเลย
อ่า แต่ไม่เป็นไรนี่
เดี๋ยวมันมี
ใบนี้มันคุมใบนี้มันคุม
ถูกต้อง
มีใบนี้คุม
ต่อให้คุณจะแข่งขันฟาดฟันยังไงคุณก็ทำอะไรออกมาก็สำเร็จ
อ่านี่มีใบคุมมีใบคุม
ทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับ การฟาดฟันเนี่ยในความหมายคืออาจจะทะเลาะวิวาทได้หนึ่งสองการฟาดฟันหมายถึงว่าการแข่งขัน
ครับ
เช่นคุณจะไปสมัครงานหรือคุณต้องไปแข่งขันกับคนแย่งตำแหน่งกันหรือ
20คนไม่ใช่สาระเพราะเราชนะ อ่า
เพราะว่ามันมีไพ่ใบหนึ่งอาจารย์เห็นละ
เห็นละ
Act of Wands
<laughs>
ไพ่ใบนั้นมันบอกเลย 99.99% ยังไงยังไงคุณก็ชนะ
ฮะ ครับ
นะครับ อ่ะทีนี้ปัญหานะให้ระวังนะเกี่ยวกับเรื่องคนรักของคุณปัญหาจะเกิดขึ้น
ปัญหา เป็นยังไงไพ่ใบนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
คนรักเนี่ยในความหมายก็คือถ้าสำหรับคนที่มีคนรักนะครับ
ครับ
คนรักเขาอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำเราจะต้องมาคิดมาแก้มาช่วยกัน
อืม ครับต้องช่วยกันคิด
อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินหรืออะไรบางอย่าง
ครับ
ช่วงนี้คนรักคุณก็อาจจะแบบ นำปัญหามาให้คุณคิดอะหรืออาจจะมาช่วย
ให้เราช่วยกันเพราะจริงๆวันนี้ปัญหาในเรื่องความเป็นจริงเลยนะครับปัญหามันก็
ถูกต้อง
หนักขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ถูกต้องครับ
การเงินการทองมันก็เข้าไม่ได้อย่างผู้ชายสายเปย์คนนี้ก็อาจจะจ่ายไม่ไหวนะฮะ
คุณอะไรนะครับกรกนกตรงมากค่ะในเรื่องอะไรอะไรครับผมที่ได้ทำนายไป
<laughs> อ่า คุณกรกนกคนเกิดวันจันทร์นะเกิดวันจันทร์ครับนะฮะ
ใช่ใช่ในเรื่องอะไรเอ่ยมาคิดแต่ที่สำคัญนะครับให้ระวังสำหรับชาววันจันทร์นะ
ครับ ฮะ
ช่วงนี้ไพ่ The Death ขึ้นไม่ใช่การตายนะ
อ่า
ความหมายคือว่าชาววันจันทร์ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ต้องพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล
อ๋อสุขภาพ
จะต้องไปฉีดวัคซีนก็ได้
อืม
หรือไปตรวจโควิดหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลพบแพทย์พบหมอสองอาจจะเขาเรียกว่าอะไรพาใครไปโรงพยาบาล
โอ้เป็นกันทั้งประเทศตอนนี้
พาใครไปโรงพยาบาล
เป็นกันทั้งประเทศ
สามให้ระวังอุบัติเหตุ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ทั้งประเทศ
อันนี้ก็ระวังด้วย
ครับ
สี่มีเกณฑ์ต้องไปงานศพคนที่รู้จักชาววันจันทร์นะครับช่วยฟังดีๆนะหนึ่งในสี่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นได้
อืม ครับ
ฉะนั้นนะครับทางแก้ที่ดีที่สุดนะเพื่อความสบายใจนะชาววันจันทร์ให้ไปทำบุญลงศพคนไร้ญาติก็ได้ที่ไหนแล้วก็ได้โอนไปก็ได้
ครับผม อืม ครับ
หรือโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลคนยากไร้
ครับไปบริจาคโลหิตก็ได้สำหรับคนที่ติดโควิดแล้ว
นะครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
นะครับให้ระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล อาจจะไปฉีดวัคซีนหรืออาจจะไปอะไรบางอย่างก็ได้
นะ แต่ผมว่าแก้เคล็ดที่ดีที่สุดของตัวเองก่อนนะคือไปฉีดวัคซีนให้ได้
ถูกต้องนะครับ
นะครับ
พยายามนั้นไปก่อนนะครับแต่เพื่อความสบายใจเราก็ทำบุญเป็นการสร้างบารมีไป
ทำบุญนะทำบุญนี่ทำได้หมดเลยนะ จะใช้ทรัพย์ก็ได้นะครับจะใช้เลือดในร่างกายก็ได้แล้วตอนนี้ขอรณรงค์นะครับสำหรับคนที่ติดโควิดแล้ว ช่วยไปบริจาคเลือดนะครับที่สภากาชาดไทยนะครับ
พลาสมาอาจารย์
เลือดของคุณพลาสมาของคุณเนี่ยมีคุณประโยชน์มากกับเพื่อนร่วมชาติของเรา
คุณจิรัตยาบอกว่าตอนนี้ปวดหัวบ่อยมากนี่ไงมีเกณฑ์นะครับ
นะครับ อ๋อนี่มีเกณฑ์ไม่สบายเนาะสุขภาพ
มีเกณฑ์ที่จะต้องพบแพทย์พบหมอนะครับ
มาฟังเรื่องดีหน่อย
อ่ะเรื่องดีนะ
ครับ
สิ่งที่คิดในใจเจ้าดวงชะตาของชาววันจันทร์เนี่ยคิดตลอดเวลา Act of War นะอยากจะสำเร็จ
เรื่องดีๆนะ
เกี่ยวกับชิงทุนสอบแข่งขันประมูลงานหรือคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือแข่งขันอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
ยังไงคุณก็ชนะ
โอ้
ไพ่ใบนี้ 99.99% คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จใช้คำนี้เลย
แต่ไพ่มันยืนพื้นมาอย่างนี้เลยนะแข่งขันเยอะ
ถูกต้องอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องงาน
แล้วงานก็เข้าตานะความสำเร็จก็มาด้วย โดยเฉพาะใบสุดท้ายเนี่ยผม
เอาง่ายๆเลยว่า
ฮะ
ช่วงตลอดเดือนนี้ไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามมันจะมีทางออกมันไม่ใช่แย่ที่สุด
ใช่นะ ฮะ
Four of Wands ความหมายคือความมั่นคงการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จเนี่ยดูนี่
นี่ครับนี่ เฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
มาแบบนี้แทบไม่อยากดูอย่างอื่นต่อเลย
นะครับ
เพราะสำเร็จแล้วนะฮะ
ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องกังวลสำหรับชาววันจันทร์นะ
ครับ
ชาววันจันทร์เนี่ยก็แบบว่าให้ระวังที่ผมจะสรุปคร่าวๆก็คือให้ระวังแค่เรื่องสุขภาพเรื่องการพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คือยังพอที่จะแบบว่าโอเคไปได้เรื่อยๆแต่ให้ระวังเรื่องการโดนแทงข้างหลังนิดนึงเอกสารสัญญาหรือการเงินหรือลงทุนอะไรเช็คให้รอบคอบ
อย่างนั้นคนวันจันทร์อยากถามเรื่องอะไรครับเชิญครับ นะฮะ
เรื่องงานตรงมากค่ะคุณ
มีโชคเรื่องมรดกอสังหาริมทรัพย์ไหม อาจารย์ครับวันจันทร์
โอเค โอเค
นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งยกอีกทีจ้าคุณมาปรางที่รัก
คนรักเก่า
คนรักเก่าต่างวัยจะกลับมาใหม่
วัยจะกลับมาไหมอืม
อ๋อจะกลับมาไหมผมว่าดูคล้ายๆนะ
<laughs>
<laughs> ต่างวัยเหมือนกัน
งั้นเอาเรื่องแรกก่อนละกันเรื่องโชคลาภเนาะอาจารย์
ผมว่าผมถามแทนอันนี้ก่อนได้ไหม
เรื่องสุขภาพ
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากสุดนะเพราะมีไพ่เดอะเดทขึ้นนะครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยเจาะลึกเรื่องสุขภาพ
โอเค ได้ครับ ได้ครับอาจารย์
นะครับกับเรื่องที่สองเนี่ย
เมื่อกี้เขาเน้นโชคลาภเงินทองอาจารย์เอาโอเค
ผม เน้นโชคลาภเลยนะแล้วก็มาเรื่องโชคลาภเงินทองนะครับเอาสองเรื่องนี้นะฮะ
ได้ครับนะ โอเค
นะครับเพราะถ้าเกิดขายที่ได้ก็ได้เงินแล้วครับนะครับ นะเรื่องเงินเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
โอเคตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือผมนะ
ขอบคุณคุณกรกนกครับติดตามอาจารย์บอยอาจารย์บุญอยู่ด้วยนะครับ
โอเค
ดูหมดทุกอันแล้วครับถ้าเกิดอันไหนผมเป็นพิธีกรแล้วก็ ชัวร์ฮะ
<laughs> นะครับตั้งจิตพร้อมกันนะสำหรับเรื่องแรกเรื่องสุขภาพนะครับเรื่อง The Death หมายถึงว่ามีเกณฑ์ต้องพบแพทย์พบหมอหรือพาใครไปโรงพยาบาลหรืออะไรบางอย่างให้ไพ่เป็นคนบอกละกันตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือนะครับ
นะครับ เรื่องสุขภาพก่อนนะฮะครับ
ชาววันจันทร์
ตอนนี้ไม่มีเรื่องไหนยิ่งใหญ่กว่าสุขภาพเลยนะผมดูจาก หน้าข่าวนะฮะโควิดนี่มาติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดกาลนะฮะ อ๋อคุณวัดนี่พี่สาวเพิ่งเสียขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
โอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ นะครับ Dr. Thames จะเลือกไพ่ขึ้นมา7ใบซึ่งตอนนี้เลือกเสร็จแล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนกันยายน 2564 ครับ
โอ้ยขนลุกมากเลยพี่สาวเพิ่งเสียจะเผาพรุ่งนี้ค่ะ มีเกณฑ์ต้องไปพบแพทย์พบหมออีเกณฑ์ต้องไปร่วมงานศพคนที่รู้จัก
นะหนึ่ง
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ในสี่เรื่อง ครับ
คุณเกิดวันจันทร์ด้วยคุณวัดโอ้โหแบบตรงมากเลย
ครับ
ขึ้นมาเลย โอเคไม่น่ากังวล ไม่น่ากังวลใดๆทั้งสิ้นเรื่องสุขภาพนะ คุณอาจจะต้องมีเรื่องเครียดหนักใจกังวลใจกังวล
คือกังวลนะอันเนี้ยคือกังวล
กังวลอย่างเช่นใครที่ปวดหัวเมื่อกี้
คุณจิรธัญญา
คุณจิรัฐยา ไม่ต้องกังวลนะคุณอาจจะเครียดกังวลใจเหมือนปวดหัวหรืออาจจะเครียดมันไม่ได้เรื่องร้ายแรงนะครับ
เพียงแต่คุณแบกภาระเยอะเกินไป
ถูกต้องทุกอย่างมันจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคุณต้อง move ต้องคิดนั่นคิดนี่นะครับอาจบางคนวันเช้าวันจันทร์ต้องคิดถึงเรื่องครอบครัวนะครับ
ฮะ
ปัญหาต่างๆเรื่องการงานการเงินนะครับแล้วก็ไพ่ The Empress หมายถึงว่าบางคนก็เป็นความเป็นแม่
ครับห่วงลูกอ่ะห่วง
ความเป็นแม่หรือเจ้าของกิจการที่ห่วงแบบลูกน้อง
ครับมีความห่วงอ่ะ
ด้วยความห่วงทำให้เกิดภาวะเครียด
ครับ
กดดันปวดหัวนะครับไม่ต้องเครียดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ต้องกังวลนะครับ
ผมเห็น ไพ่สองใบหลังผมก็ไม่กังวลแล้วครับ
Act of Swords ไม่ต้องกังวลเลย Act of Swords หมายถึงว่าตัดสินใจให้เด็ดขาดยังไงก็สำเร็จ
ครับ
และที่สำคัญนะครับ Act of Cup นะครับสัญญาณของคำว่าข่าวดีใช้คำนี้
ไปตรวจก็ไม่เจอ
ไม่ต้องกลัวนะครับ
ไปตรวจก็ไม่มี นะ นี่
อาจารย์คะถ้าภรรยาวันจันทร์ต้องไปหาหมอ
ภรรยาคนวันจันทร์
ถือว่าแก้เคล็ด
ถือว่าแก้เคล็ดไหม
ถือว่าแก้เคล็ด
ฮะ
เพราะว่าคุณได้พบแพทย์พบหมอแล้ว
ครับไปแก้เคล็ดอย่างวิธีนี้ก็ดีครับ
อย่างนี้ก็ดีนะครับไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนหรือไปพบแพทย์พบหมอเป็นการแก้เคล็ดซึ่งมันเป็นสิ่ง
แต่
ที่คุณจะต้องเจอ
นิดเดียวครับแต่อย่า ไปพบหมอเพื่อแก้เคล็ดนะครับ
เอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ได้นะช่วงนี้หม
ต้องมีอาการไม่ได
อไม่มีเวลานะครับหมอไม่ใช่หมอดูนะฮะ
้ อ่าฮะ
หมอไม่ใช่คนแก้เคล็ดนะครับ ไปหาหมอนั่นหมายความว่าคุณต้องป่วยจริงๆเพราะวันนี้
ถูกต้อง
บุคลากรทางแพทย์สำคัญมาก
คืออย่างนี้คุณอะไรนะครับ
คุณอรวรรณ
คุณอรวรรณ
ครับ
ถ้าคุณอยากจะเพื่อความสบายใจคุณก็ทำบุญลงศพก็ได้นะ
ครับ
ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ได้มันเป็นการได้สร้างบุญได้ช่วยคนด้วยอ๋อ
ครับ ครับอย่าใช้หมอแก้เคล็ด
ไม่ต้องใช้หมอแก้เคล็ดนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ นะ
นะครับ
โอเค
ตรงมากโอเคเลยต่อไปอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ
เรื่องเงินทองโชคลาภสำคัญสำคัญ
เงินทองโชคลาภ
นะสำคัญ
ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะเงินทองโชคลาภลองดูซิว่า ชาววันจันทร์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเงินทองโชคลาภ
จะขายบ้านขายที่ดินได้ไหม
รวมทั้ง ที่ดินถ้ามีไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่ใบนั้นอ่ะจะเป็นไพ่ที่บอกว่าอสังหาริมทรัพย์ที่ดินมรดกโดยเฉพาะเลย
ครับ
ถ้าขึ้นผมบอกเลย1,000,000%ยังไงก็เคลียร์ได้
ถ้าฟอร์จูนขึ้นเมื่อไหร่จ่าย 3% ให้เราเลยนะฮะกำลังจะสวดมนต์ภาวนาให้
<laughs> นี่จะสวดให้เลยครับตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือนะครับดูซิว่าการงานการเอ้ยการเงิ
<laughs> นะครับ อ๋อ
นโชคลาภเป็นยังไง
คุณอรวรรณก็บอกหมอนัด10 กันยาอ๋ออย่างนั้นดีมาก
เป๊ะ เป๊ะเลยเป๊ะเลยแสดงว่าใช่เลยโอเคครับงั้นก็สบายใจ
อย่างนั้นถูกต้องถูกต้อง นะฮะ
นะ
นะ
สุขภาพจะป่วยค่ะเป็นอะไรครับคุณทันตะวัน
คุณ ทองทานนะฮะทองทาน นะสุขภาพจะป่วยนะฮะเอ๊ะเรารู้ว่าจะป่วยด้วยเหรอครับ มันน่าจะป่วยอยู่แล้วหรือเปล่าครับ นะครับถ้าเกิดป่วยเนี่ยไปหาหมอแต่เนิ่นๆก็ดีนะครับหมอจะได้ช่วยรักษาได้ทัน
แสดงว่าเป๊ะมากเลยคุณอรวรรณมีนะวันที่10นี้เลย
<laughs> ครับ
ได้พบแพทย์พบหมอเลยนะครับโอเค
ฮะ ตอนนี้การพบแพทย์พบหมอที่ดีที่สุดคือได้รับวัคซีนนะ
ถูกต้องครับดูแลสุขภาพกันนะครับ
ฮะครับ
อ่ะ
คุณจิระธัญญานี่อยากได้เงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคนะ จะ
เอาอย่างนี้ โชคลาภนะตอนนี้ยัง
อย่าเพิ่งคิดเลยนะ
อย่าเพิ่งคิดเพราะตอนนี้คุณต้องคิดคือสิ่งแรกเลยคือตอนนี้ คุณต้องคิดเรื่องการงานหรือพยายามหาก่อน
อ๋อ
ตอนนี้เหมือนคุณต้องแข่งขันต้องฟาดฟันอะไรบางอย่าง แล้วมันขึ้นว่า เนี่ย The Devil นะอบายมุขหวยหุ้น
ห้ามเด็ดขาด
หรืออะไรพวกนี้ยัง เพราะว่ามันขึ้น The Devil คุณอาจจะสะดุด โชคลาภคุณยังนะคุณอาจจะเสียเยอะ
อันเนี้ยเสียทรัพย์แหละไม่ใช่ได้ทรัพย์นะ
The Devil หมายถึงว่าทางด้าน
ครับ
dark side เลยอบายมุขหวยหรือหุ้นช่วงนี้มันยังแบบ
ครับ
มันยังเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ได้อะ
มันยังไม่ได้อ่ะมันยังไม่ใช่เวลาของคุณถ้าเกิดจะเล่นก็เล่นแบบเบาๆ
ไม่ใช่เวลาของคุณ เล่นเบาก็เสียน้อยนะคือไม่ใช่หมายถึงว่าจะได้น้อยนะครับ
อย่าทุ่ม ถูก
ฮะ
นะครับนะ
คือผมว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับนะครับอย่าไปเล่นเลยครับไม่มีประโยชน์เลยครับอันนี้
นะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะหนักใจกังวลใจโชคลาภนะ
ครับ
อาจจะมีเรื่องต้องคิด แต่ผมว่าเนี่ย มันต้องลง คนวันจันทร์อ่ะต้องลงมือทำเหมือนที่
อืม
ผมบอกว่าต้องไปแข่งขันต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าค้าขายอย่างเงี้ยมันจะได้เงินอย่างนั้นซะมากกว่า
ครับ โอ้ คือเงินที่ได้จากเหงื่อน่ะได้แต่เงินที่จากการเสี่ยงอ่ะไม่ได้นะครับหัวใจเต้นเร็ว
อือฮึ เนี่ยไพ่ มันบอกเลยเนี่ยคุณต้องใช้ไม้ต่อเข้าไป
ครับ โอ้
คุณถึงจะสำเร็จหมายถึงว่าคุณต้องหาเงินไปก่อนช่วงนี้
ครับ
เพราะว่า The Devil ขึ้นมาปั๊บโอ้โหโดนกินแน่
เมื่อกี้คุณทองทานบอกว่าจะได้จะเงินคืนไหมคะ จะได้เงินคืนไหมคะถ้าเกิดมีคนมายืมไปจะได้คืนไหมคะ
หมายถึง อย่าง
ยังนะรออีกเดือนนะ
พอขึ้น The Devil เนี่ยขึ้นเนี่ย Four of Swords เนี่ยอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรละเหนื่อยเพราะคิดหนักมากเหมือนโดนโกงโดนเอาเปรียบเรื่องการเงินเหมือนรู้สึกมัน
ปรงอ่ะคุณ
ไม่ค่อยโฟล์อาจารย์
เดือนนี้ขอให้ปลงไปก่อน
เอาอย่างนี้นะให้สร้างบุญบารมีไพ่ใบนี้
นะ ครับ
The High Priestess หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยังคุ้มครองคุณอยู่
ให้คุณได้ไปขอท่านหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ชีวิตเราได้ผ่านพ้นวิกฤตหรืออะไรต่างๆได้
คืออย่างนี้ครับมีทางเดียวที่จะช่วยได้คือทางที่มองไม่เห็น
มันก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่ามันต้องพึ่งทั้งสายมูด้วยคนเรามันต้อง
ฮะ ถ้า
สร้างบุญบารมี
นะสายมู
คือเอาง่ายๆนะครับผมจะบอกอยู่เสมอกับลูกดวงทุกคนเวลาใครที่ดูดวงเหมือนก็เหมือนกันคนเราอ่ะเก่งอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องบวกเฮงด้วย
ครับ เฮงนี่สร้างยังไงอาจารย์
มันก็ไม่ได้ยากคนเราไม่ใช่แบบว่าเราใช้บุญหมดเราสบายหมดแล้ววันหนึ่งทำไมเราบอกว่าเมื่อก่อนเราค้าขายเราได้เงินเยอะแต่ทำไมตอนนี้คือเราได้เงินน้อยเราต้องมองย้อนไปว่าเราได้เคยแบ่งเงินน่ะไปทำบุญทำทานบ้างไหมนั่นแหละคือการสร้างทานบารมีที่ดีที่สุด
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เวลาตอนที่คุณตักบาตรนะก็ตักบาตรถวายสังฆทานหรืออะไรแล้วก็ตามอย่าลืมนะครับกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอๆ
ครับ
อันนี้สำคัญ
นั่นคือวิธีการสร้างเฮง
มันเป็นการที่สร้างเฮงเพราะว่าอะไรถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาช่วยเปิดทางให้
อืม ครับ
คุณจะทำอะไรก็ไม่ติดขัด
ครับ
อย่างคนที่จะขายอะไรนะครับเรื่องที่ดิน
ขายที่ดินฮะ
เอาง่ายๆนะถ้าขายที่ดินอ่ะคุณก็ถ้ามีโอกาสจุดธูป16ดอก
ครับ
กลางแจ้งนะอันนี้ผมก็จะพูดเลย16ดอกกลางแจ้งของข้าวหวาน4-5อย่าง พูดไปเลยว่าฝากเจ้าที่เจ้าทางลูกชื่ออะไร
ครับ
อยู่บ้านหลังนี้หลังนี้หรือที่ดินแห่งแห่งนี้อยากจะขอแบบว่าให้ได้แบบว่าตอนนี้ลูกจำเป็นที่จะต้องอะไรอย่างเงี้ยหาคนที่เหมาะสมหรือคนที่มาซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
คือเราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่สำหรับผมคือบอกว่าเป็นแนวทางให้กับลูกดวงได้แบบได้ลองทำดู
ครับ ถ้าเก่งต้องเรียนรู้แต่ถ้าเฮงต้องหมั่นทำบุญ
ถูกต้อง
นะครับ
คนเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกเฮงอาจารย์
งานต้องคือแปลว่าต้องเรียนรู้และทำบุญ
ถูกต้องครับ
นะครับชีวิตเราถึงจะมีความสุข
เราได้อะไรมาเราก็ไปทำบุญเลยคนยากไร้อย่างผมนะทำทานพวกคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณทำไปเลยพวกนี้
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ
ถูกต้อง
Dr. Thames คือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำบุญได้ง่ายที่สุด
ถูกต้อง
เพราะมีคนตกทุกข์ได้ยากมากที่สุด
ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่าคือเอาตรงๆนะคนอะลำบากกันมากอาจารย์
ครับ ครับ
ลำบากกันมากอะไรที่เราสามารถหยิบยื่นได้ ผมจะบอกให้นะ ต่อให้คุณทำบุญเพียงแค่บาทเดียวแต่คุณทำด้วยความจริงใจ
ครับ
คุณอยากจะช่วยเพียงแค่บาทเดียวคุณก็ได้บุญมหาศาล
ครับ
คุณไม่ต้องไปคิดหรอกว่าคุณจะต้องเยอะหรือว่าอะไรยังไง
โอ้ไม่ต้องสร้างเจดีย์7ชั้นหรอกครับ
ไม่ต้อง
หาช่วยชีวิตคนนี่แหละ
เพียงแค่บาทเดียวแล้วคุณคิดว่า1บาทมันมีค่าสำหรับหลายๆคนหลายๆปากท้องคุณทำไปเลย
ได้ครับ
นะครับเป็นแนวทางที่ดีที่สุด
นะครับ
นะครับ
ขอบสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ